เป็นอย่างนั้น คือ เหมือน ผมยกตัวอย่างเหมือนที่ผมโดนนั่นแหละ มันมีชื่อผมที่มีการร้องเรียนสวนยางน้อย ผมก็ไปตามกระบวนการนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องโหวกเวกโวยวายนะ ถ้าจะไลฟ์ก็ไลฟ์ในรถตัวเอง เราก็ไปป่าไม้เขต6ไปอธิบาย เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายดี เราเคารพเขาเขาก็เคารพเรา นี่คือสิทธิ์ของประชาชน อยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบ เราไปที่สภ.ต่อยเงา แล้วก็ไปก็อธิบายตามนั้น อธิบายตามนั้น เราเล่นงาน อีพลเมืองดีอียานได้ไหมไม่ได้ ถ้ามันมาลงพื้นที่จริงๆนะไม่ได้ เขาบอกได้ไหมว่าเป็นใครเป็นคนใครร้องเรียนเขาก็บอกไม่ได้เขาก็ต้องปิดเจ้าหน้าที่เขาต้องปิดชื่อ หรือปิดเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เปิดเผยรายชื่อคนที่ร้องเรียน เพื่อเป็นการเซฟพลเมืองดี เขามาตรวจสอบแล้วถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถ้าไม่ผิด คุณก็ว่ากันไปก็แค่นั้นเองครับเหมือนที่เขามาตรวจ สวนยางน้อยน่ะมารอบแรก แจ้งพิกัดผิดเขาก็กลับ อียานแจ้งพิกัดผิดเขาก็กลับนะเขาไม่ได้มาดื้อดึงดื้อดันนะเขาก็มาตามพิกัดที่มีการแจ้งไว้ เขาก็ทำตามหน้าที่เขานะ แต่พอมาพิกัด2ถ้าเจอเขาก็ตรวจยึด มันก็เป็นตรงนั้น มันก็อยู่ในโมเมนต์นั้นนะ ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือโวยวายนี่แหละ ปัญหาคืออาการโวยวายอาการโวยวายคนเขาก็เลยเห็นหมดป้าอ้วนสวัสดีครับคุณทองพินสวัสดีครับผม นั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็ขำดี เขาบอกว่า เขาไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ อยู่ที่สภ.และแต่อยู่ในคลิปของอวตารเขารู้แล้วนะอันเนี้ย คุณรู้ไหมผมขำตรงไหนตอนที่อยู่ในศาลไคฟง ตอนที่อยู่ในศาลไคฟงเขาถามว่าคุณรู้จักคนชื่อ ยานยันเข่าบุหลันบรสีไหม เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เขาบอกว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จักอียานยันเข่าบรสีไม่รู้จักอยู่ในนั้นเขาบอกว่าไม่รู้จัก แต่ออกมาก็ออกมาบอกว่าขอโทษนะที่บอกว่าไม่รู้จัก คุณเห็นไหม คุณเห็น คนที่ไม่เคารพการสาบานอยู่ในศาลไคฟงเนี่ยนะเขาต้องให้สาบานตนนะ คนที่ไม่เกรงกลัวต่อคำสาบานเลยเนี่ยโอ้ มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะแล้วเมื่อวานเนี่ยมันทำให้เห็น อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งที่เขาโกหก จริงๆแล้วเนี่ย จะอธิบายยังไงก็ช่างครับสิ่งที่อวตารเอามาเปิดให้ดูนั้นคือมันคือภาพคลิปเสียงที่ ไม่สามารถปรุงแต่งอะไรได้เลยแล้วเขาก็ไม่ได้บังคับนะอวตารเขาไม่ได้บังคับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่คุณก็ดูเอา คุณก็ดูเอาเอง แล้วแต่คนที่ดูเขาจะพิจารณาเชื่อหรือไม่เชื่อ <coughs> มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยจริงๆเขาก็มาตรวจสอบปกติ เอาไปเอามามันจะมีคดีแล้วเนี่ยเอาไปเอามามันก็จะเกิดคดีเกิดขึ้นแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นคดีเลยได้บ้างเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ร้อยเอกสามชั้นมันจะ มีคดีอะไรยังไง เขาก็จะมีการฟ้องร้องคดีก็จะเกิดขึ้นแล้วทีนี้ มันจะมีคดีเกิดขึ้นแล้วทีนี้ ฝั่งทางนู้น ฝั่งทาง เครื่องปั๊มน้ำ เขาก็จะ มีการ โทรหาทนาย มีการโทรหาทนายแล้วแต่ก็แปลกเนาะทนายสองท่านนั้นคือทำไมไม่โทรหาอยู่ใกล้ๆสกลนครเนี่ย ที่เคยใช้งานอยู่เนี่ยคือไม่โทรหาเลย แต่โทรหานู่น โทรหาทนายชุดใหญ่เลยนะ ไม่ปิดไมค์ ไม่ปิดไมค์หรือว่าเจตนาก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรนะ นาทีบอกให้เรียกสายน้ำค่ะ ฝากบอกเขาด้วยว่ากาแฟน่ะ กาแฟเนี่ยฝากไว้กับช่างตั้มกับพอลลี่ก็ได้ หรือฝากไว้กับแอดเบนแอดบัตก็ได้หรือฝากไว้กับ ที่บ้านย่าอาชีก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาถ้ามาให้ตายายเอามาให้ผมอ่ะ เดี๋ยวมีคลิปมีเครื่องอะไรออกไปแล้วตายายแล้วก็จะถูกด่า เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันเป็นประเด็น ไม่ให้มันเป็นประเด็นไม่ให้อันนั้นก็ฝากไว้ก็ได้ครับไม่ ได้ว่านั้นนะเดี๋ยว อียานจะบอกว่าโอ้ยเห็นไหมมันรังกงรังเกียจไม่ใช่นะครับคือ ที่ไม่ให้ตา ผมไม่ให้ตาชาญเนี่ยเล่นโซเชียลไม่ให้ยายเล่นโซเชียลเพราะว่าก็ด้วยเหตุผลนี่แหละ ให้มันอยู่ในนี้ ถ้าอียาน อยากจะเล่นกับเราก็ว่ากันไป แต่ไม่อยากจะให้มันมีปัญหาไม่อยากจะให้มันมีประเด็นทีนี้ จากที่มาตรวจสอบ เมื่อวานนี้ตอนนี้ก็จะมีคดีเกิดขึ้นแล้ว ทางไอ้ สามชั้นกับร้อยเอ็ดก็จะมีคดีเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ ฝั่งทางโน้นเขา ก็เรียกหาทนายแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต่างจากพ่อเพลและแม่นางเอกนะ ของพ่อเพลและแม่นางเอกเขาก็ไปดำเนินการให้มันถูกต้องนะ ของพ่อเพลเขาก็ไปดำเนินการให้มันถูกต้องแล้วก็จบนะ ไม่ได้ไปยิ่งใหญ่โตมโหรีนะ ตอนนี้มันจะมี ผมว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องเวรกรรมนะ โอ้ เตรียมใจไว้เลยครับ เตรียมใจไว้เลย ถ้ายังเล่นกับสองคนนี้ไม่เลิกนะ ถ้ายังเล่นกับสองคนนี้ไม่เลิกเนี่ย เตรียมใจตรงนี้ไว้เลย คือพ่อเพและแม่นางเอกโดนอะไร ผมเชื่อว่า เขาจัดกลับคืนทุกดอก อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ เรื่องที่ดินเขาก็จัด เรื่องเจาะบาดาลก็เพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้ แล้วเรื่องเยอะแยะมากมายที่พ่อพระเอกและแม่นางเอกเจอมา เขาก็คงเล่นกลับหมดแหละ แต่เรื่องที่เขาเล่นกลับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อพระเอกและแม่นางเอกนะ ผมว่ามันเป็น ปัญหาส่วนบุคคล ที่ไม่จบไม่สิ้น จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เงียบ ถ้าเกิดว่าเงียบมันก็ไม่มีปัญหา จะเอาชนะสองคนนี้ได้อะไม่ยากเลย ไม่ยากเลย ถ้าจะเอาชนะ สามชั้นกับร้อยเอ็ด มีอย่างเดียวครับ เงียบ หุบปาก แล้วก็ทำกินไป จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่หยุด ถ้าไปท้าทายเขาอะถ้าไปท้าทายเขาอะอะไรที่คุณคิดว่า กูผิดอะ เขาก็จะไปงัดหมดแหละ เขาก็จะไปงัดหมด แล้วก็ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมีปัญหา ผมมองอย่างนั้น วันนี้จะคุยนิดหน่อยนะ จะคุยนิดหน่อยเพราะว่าอ้าว กำลังว่าจะลงไลฟ์ สวัสดีแม่ตาเพชรครับผม ผมไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวมัน จะเป็นเรื่อง คือถ้า แอดมินไม่มา บล็อกข้อความอะไรบางทีมัน เอ่ยถึงบุคคลที่สามมันไม่มีคนลบ ไม่มีคนลบให้ผม ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะหรอก